วันพุธที่ 12 มีนาคม 2025 ในบูชาขอบพระคุณในวันนี้ ทางพิธีกรรมได้เลือกพระวจนะของพระเจ้ามาจากประกาศกโยนา เราได้ฟังเรื่องของโยนาซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายต่อหลายครั้งทีเดียวนะครับ แต่วันนี้ก็มีเรื่องที่น่าสะกิดใจอยู่หลายหัวข้อเมื่อได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวกับประกาศกโยนานะครับ เราก็ทราบดีว่า โยนานั้นด้วยความจริงแล้วเป็นคนที่ เป็นชาวยิวที่มีฐานะดี แล้วก็ต้องมีความรู้ เป็นชาวยิวที่ดั้งเดิมก็น่าจะ เคร่งครัดพอสมควรนะครับ แต่วันหนึ่งพระเจ้าได้เรียก โยนาให้ไปเมืองนินิเว นินิเวนั่นก็คือเป็นเมืองหลวงของประเทศ อิรักในปัจจุบันนะครับ ในสมัยโบราณนั้นก็ต้องถือว่าเป็น เรียกว่าศัตรู ของประเทศอิสราเอลหรือว่าชาวยิว ฉะนั้นเมื่อโยนานั้นถูกเรียก ให้ไปที่นิเนเว ท่านจึงคิดตลอดเวลาว่าจะไปทำไม เพราะว่านั่นก็เป็น เมืองของศัตรู และโจนาก็ปักใจว่าพระเจ้านั้นมาเพื่อชาวอิสราเอลมาเพื่อชาวยิวเท่านั้น ทำไมจะต้อง ให้ไปประกาศเทศสอนให้ชาวนินิเวได้กลับใจด้วย จึงเรียกว่าหนีนะครับ โจนาหนีพระเจ้า ไม่ยอมไป แล้วก็หนีไปไกลทีเดียว จึงได้ ซื้อตั๋วขึ้นเรือเพื่อจะหนีพระเจ้า แต่ว่าอย่างไรก็ตามหนีอย่างไรก็ตาม พระเจ้าก็เรียกกลับมา และให้โอกาสเป็นครั้งที่สอง นะครับ ว่าชีวิตนั้นต้องทำตามพระประสงค์ที่พระเจ้าทรงเรียก แม้พระเจ้า จะ เรียกว่าไม่บังคับ โดย ทางตรงนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ให้ความเคารพต่อการตัดสินใจของตัว โยนาเอง แต่ว่าสิ่งที่สะกิดใจพ่อมากในวันนี้ก็คือ พระเจ้าจะให้โอกาสครั้งที่สองตลอดเวลานะครับ โยนาเมื่อถูกเรียกครั้งที่สองจึงเรียกว่า ยอมทำตามที่พระประสงค์ของพระเจ้าจึงไปประกาศ เมื่อมาไตร่ตรองและคิดถึงเรื่องนี้ ในชีวิตจริงของเรานั้น พระเจ้าไม่ได้ให้โอกาสเพียงครั้งที่สองเท่านั้นนะครับ แต่พระเจ้าให้โอกาสกับพวกเราครั้งแล้วครั้งแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีก แม้ว่าเราจะหนีห่างไกลไปจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงใด แต่พระเจ้าก็ยังให้โอกาสเสมอเลย ฉะนั้นแม้เรื่องราวของโจนา จะได้รับโอกาสเพียง ครั้งสองครั้ง ท่านก็เปลี่ยนใจแล้วก็ไปที่นิเนเวนะครับ แล้วก็ไปประกาศเป็นประกาศกที่เทศสั้นที่สุดเลยนะครับในประวัติศาสตร์แห่งความรอดในพระคัมภีร์นั้น ท่านได้เรียกว่าเทศเพียงสั้น ในเมืองนิเนเวนั้นเป็นเมืองใหญ่นะครับแล้ว ที่นั่นมีความชั่วร้ายอย่างมากมายทีเดียว แต่ว่า เมื่อโยนาได้พูดสั้นมาก เพียงแต่บอกว่า ใน 40 วันนั้น พระเจ้าจะ ลงโทษถ้าไม่กลับใจแค่นั้นเอง ขอให้กลับใจใน 40 วัน ถ้าไม่กลับใจเมืองนิเนเวจะถูกทำลาย ทุกคนกลับใจตั้งแต่พระมหากษัตริย์เป็นต้นไปเลยนะครับได้เรียกว่าลงมาจากบัลลังก์แล้วก็นุ่งผ้ากระสอบ นั่งอยู่บนกองขี้เถ้า แล้วก็กลับใจแล้วยังออกกฤษฎีกาให้ประชาชนทุกชั้นทุกวรรณะ ได้กลับใจ เข้ามาหาองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับแล้วก็เป็นเช่นนั้นฉะนั้นเมืองนิเนเวจึงได้รับความรอด เราก็ได้ยินเรื่องราวอย่างนี้ตลอดเวลาจึงมีข้อคิดตลอดเวลาว่าพระเจ้านั้นส่ง ประกาศกส่งผู้แทนของพระองค์มาขอร้องเราอย่างเดียวก็คือขอให้เปลี่ยนท่าทีในการเจริญชีวิตถ้าเราหลงทางไปในความบาปในความ บกพร่องในชีวิตพระองค์ก็จะให้โอกาสเสมอและให้โอกาสอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ นี่เป็นหัวใจสำคัญที่เป็น พระวจนะของพระเจ้าก็มาถึงชาวเราด้วยในช่วงนี้เราอยู่ในเทศกาลมหาพรต เราก็ต้อง ไตร่ตรองว่าเป็นโอกาสที่พระเจ้าให้เราได้ไตร่ตรองและกลับใจกลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งวันแล้ววันเล่านะครับพระองค์ก็ได้เตือนโดยผ่านทางพระวจนะของพระองค์และผ่านทาง ผู้คนต่างๆผ่านทางพระคัมภีร์ผ่านทางบทเทศบทสอนผ่านทางบทอ่านฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่าแต่ละวันนั้นเราต้องหยิบพระคัมภีร์ขึ้นมาไตร่ตรองนะครับในปัจจุบันนั้นเรามีเครื่องมือมากมายทีเดียวที่จะเป็นโอกาสให้เรากลับมาหาพระเจ้าเรามีทั้งพระคัมภีร์ฉบับเล่มสมบูรณ์ถ้าหลายคน เรียกว่าไม่อยากอ่านไม่อยากแตะแต่เราก็มี Bible Diary ที่มีข้อรำพึงทุกวันเรามี โทรศัพท์มือถือเรามีแอปพลิเคชันมากมายทีเดียวที่จะทำให้เราเข้าถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าเราสามารถฟังเทศน์ฟังธรรมได้ทุกวันฉะนั้นพระเจ้าให้โอกาสเราในรูปแบบต่างๆนะครับและอย่างที่พ่อเน้นย้ำไม่ใช่เพียง2 ครั้งที่พงเรียก โยนาเท่านั้นนะครับแต่ พระองค์ให้โอกาสเราทุกวันวันหนึ่ง หลายๆครั้งด้วยซ้ำไปนะครับที่เตือนเราแล้วส่งสัญญาณให้เราก็แล้วสารพัดอย่างทีเดียว แต่เราเองจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นเราก็ อย่างน้อยก็ต้องฟัง บ้างนะครับถ้ามีคนมาตักเตือนเราที่ส่งสัญญาณให้กับเราในชีวิตเราก็ต้องเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่เราต้องขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับส่วนในพระวรสารในวันนี้ก็เตือนสติเราเหมือนกันว่าชาวยิวนั้นก็เป็นคนที่หัวรั้นหัวดื้อเขาก็ต้องการเครื่องหมายเขาต้องการ เรียกว่าอัศจรรย์ที่เรามองเห็นได้ คล้ายๆกับว่า ชาวยิวนั้นก็มีลักษณะแบบที่ภาษิตไทยชอบพูดว่าถ้าไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตาก็ประมาณอย่างนั้นนะครับแค่ว่าเขาก็อยากจะ เรียกว่าชอบท้าทายแต่พระเยซูคริสต์ก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าจะไม่เห็นเครื่องหมายใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะว่ามีเรื่องราวในพระคัมภีร์มีบทสอนใจมามากมายแล้วมีคำตักเตือนมากมายแล้วและเครื่องหมายอันเดียวที่เขาจะเห็นนั้นก็คือพระเยซูคริสต์นั้น เมื่อสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วจะกลับคืนชีพนั่นเป็นเครื่องหมายเพราะว่ายิ่งใหญ่กว่าโจนาซะอีกนะครับโยนานั้นอยู่ในท้องปลาวาฬ3 วัน 3 คืนเพื่อจะได้ไตร่ตรองชีวิตนะครับและก็หลังจากนั้นจึง เข้าใจว่าชีวิตผ่านความรอดมาได้อย่างไรก็เปรียบเสมือนกับ พระเยซูคริสต์ก็ถูกฝังไว้อยู่ใต้ อยู่ในพื้นแผ่นดินโลกนี้ เป็นเวลา3 วันพระองค์ก็ กลับคืนชีพเป็นเครื่องหมายยิ่งใหญ่ฉะนั้นวันนี้เราก็ไตร่ตรองด้วยกันนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่คณะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นะครับประมาณ 170-180 คนจะมาฟื้นฟูจิตใจและจะมาจาริกที่สักการสถานนะครับฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่จะได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าแบบนี้พระเจ้าให้โอกาสเราทุกคนปีนี้เป็นปีศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นเราอย่าได้พลาดโอกาสนะครับเรามีโอกาสมากมายที่จะมาขอพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับวันนี้พ่อจึง ถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่มาจาริกเพื่อที่จะ ทราบถึงพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า สิ่งเดียวที่พระองค์ต้องการจากเราก็คือกลับใจนะครับการที่เราหวนกลับมาหาพระผู้เป็นเจ้าในหนทางที่เราหลงผิดไปนะครับแล้ววันนี้พ่อก็ไม่ลืมถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่ เจ็บป่วยทุกคนนะครับไม่ว่าจะป่วย ด้วยโรคอะไรและทุกวัยนะครับตั้งแต่เด็ก ผู้ใหญ่และโดยเฉพาะผู้สูงวัยทุกคนก็ภาวนาให้เป็นพิเศษนะครับแม้ว่าอากาศจะ เริ่มร้อนมากขึ้นแต่เราก็จะไม่ห่อเหี่ยวหรือว่าหดหู่ในจิตใจเรานะครับเพราะว่าขอให้พระวาจาของพระเจ้านั้นเป็นบ่อน้ำที่จะ ทำให้เรามีชีวิตชีวาในช่วงมหาพรตนี้และก็ทำให้เราเรียกว่าเข้ามาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อจะให้เราชุ่มชื่นขึ้นด้วยพระวาจาของพระองค์ทุกๆวันนะครับพ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือวันที่ 12 มีนาคม และผู้ที่ต้องการ คำภาวนา และผู้ที่ขอคำภาวนาผู้ที่กำลังสับสนในชีวิตผู้ที่กำลัง ท้อถอยในชีวิตผู้ที่กำลังรู้สึกหดหู่ใจ ในชีวิตนะครับวันนี้พ่อก็คิดถึงตามที่จุดประสงค์หลายคนที่ได้ขอคำภาวนามานะครับแม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยชื่อก็ตามขอพระเจ้าได้ประทานพระพรและเป็นกำลังให้กับผู้ที่ฟังบทเทศน์บทธรรมอยู่นี้ได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าและให้เราได้ หันกลับมาหาพระองค์นะครับ ขอพระเจ้าประทานพร อาเมน